ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องโรคเกาต์และเกาต์เทียมนะครับ หรือว่าซูโดเกาต์ โรคเกาต์และเกาต์เทียมเกิดจากการอักเสบของข้อ นะครับ มีสาเหตุมาจากผลึกเกลือ หรือว่า Crystal Induced Arthritis ทำให้เกิดปวดบวมแดงร้อนของข้อ ถ้าพูดถึงความเจ็บปวดแยกไม่ได้เลย ทั้งสองโรคเกิดจากสาเหตุต่างกัน ต้องวินิจฉัยให้ถูกต้อง จึงจะรักษาได้ถูกต้อง นะครับ มีข้อแตกต่างยังไงระหว่างโรคเกาต์กับเกาต์เทียม โรคเกาต์เกิดจากภาวะยูริกในเลือดสูง มากกว่า 7.2 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร เกิดจากการตกผลึกเกลือโมโนโซเดียมยูเรตหรือว่า MSU โดยเฉพาะส่วนปลายของเท้า นะครับ ทำให้เกิดก้อนโทไฟใต้ผิวหนังได้ ถ้าเป็นระยะเวลานานของผลึกยูเรต หรือที่ข้ออะไรพวกนี้เกิดเขาเรียกโทฟัส นะครับ เป็นก้อนใต้ผิวหนัง อยู่ที่ข้อหรือว่า ใต้ผิวหนังทั่วๆ ใกล้ๆข้ออะไรพวกนี้ แล้วทำให้เกิดนิ่วในท่อไตได้ทำให้ไตวายได้ แล้วก็ เกิดผลึกตกตะกอนในเนื้อไตได้ นะครับทำให้ไตวายเรื้อรังได้ ขณะที่โรคเกาต์เทียมเกิดจากการสะสมของผลึกแคลเซียมไพโรฟอสเฟตดีไฮเดรต นะครับ เกิดที่ข้อใหญ่ๆนะครับ มักจะสะสม รอบๆเนื้อเยื่อหุ้มข้ออะไรพวกนั้น ทำให้เกิดการอักเสบของข้อ แต่เกาต์ตกผลึกในข้อ นะครับและอวัยวะต่างๆได้ ผลึกดังกล่าวกระตุ้นให้เกิดการอักเสบปวดบวมแดงร้อน ปวดเจ็บบริเวณข้อ นะครับ แล้วโรคทั้งสองชนิด ทำให้เกิดข้ออักเสบได้เหมือนกัน โดยเฉพาะเกาต์จะอักเสบโคนหัวแม่เท้า เป็นอันแรกพบได้บ่อยที่สุด นอกนั้นเกิดที่ข้อมือข้อศอกข้อเท้า นิ้วเท้าอื่นๆก็ได้ แต่เกาต์เทียมมันจะเกิดบริเวณข้อใหญ่ๆเลย เช่นเข่า พบมากที่สุด นอกนั้นก็เป็นข้อมือข้อไหล่เป็นต้น นะครับ แล้วก็อะไรล่ะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเกาต์และเกาต์เทียม นะครับ เกาต์ก็เกิดในอายุกลางคนและคนสูงอายุ แล้วก็หญิงวัยหมดประจำเดือนไปแล้ว แต่ว่าเกาต์เทียมเกิดในผู้สูงอายุ นะครับ แล้วเกาต์มีพันธุกรรมบ้างแต่น้อยกว่าเกาต์เทียมมีบทบาทมากกว่าพันธุกรรมนะครับ เกาต์เป็นพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง แต่เกาต์เทียมเพศหญิงกับเพศชายพบพอๆกัน นะครับ ปัจจัยเสี่ยงล่ะ แต่เกาต์มักจะสัมพันธ์กับการรับประทานอาหารมาก ไขมันสูง ความดันไตวาย โรคอ้วนและเบาหวาน นะครับ แต่เกาต์เทียม มักจะเกิดจากโรคอื่นๆ เช่น ข้อถูกทำลายหรือว่า hyperparathyroidism นะครับ หรือว่าแมกนีเซียมในเลือดต่ำหรือว่าไทรอยด์ต่ำอะไรพวกนี้มักจะเกี่ยวข้องกับโรคพวกนี้ หรือว่าธาตุเหล็กสะสมมาก หรือว่าคนที่เป็นเบาหวานอะไรพวกนี้มักจะเกิดเกาต์เทียมได้ง่ายนะครับ อาหารพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะครับ ถ้าเป็นเกาต์รับประทานอาหารพวกไพรูเวตสูง เพียวเรียนสูงเกินไป เช่นเนื้อสัตว์อาหารทะเลเครื่องดื่มฟรักโตสสูงอะไรพวกนี้ หรือว่าแอลกอฮอล์หรือว่ายาขับปัสสาวะพวกไทอาไซด์อะไรพวกนี้ แต่ถ้าเป็นเกาต์เทียมไม่เกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ชีวิตหรือว่าอาหารที่กินนะครับ และการวินิจฉัยโรคล่ะ ต้องดูดน้ำในข้อออกมาตรวจ ดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ ถ้าเป็นเกาต์จะพบผลึกโมโนโซเดียมยูเรตรูปคล้ายเข็มนะครับ แต่ถ้าเกาต์เทียมพบผลึก CPPD หรือว่าแคลเซียมไพโรฟอสเฟตดีไฮเดรตอะไรพวกนั้น เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ จริงๆดูอาการปวดลักษณะที่ปวดของข้อก็พอแยกได้แล้ว เกาต์มักจะเป็นเฉียบพลันทันทีปวดทันทีตื่นเช้าขึ้นมา เป็นตรงโคนหัวแม่เท้า หายภายใน 1-2 สัปดาห์ แต่ว่าถ้าเกาต์เทียมจะปวดอย่างช้าๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใช้เวลาหลายวันกว่าจะปวดเต็มที่ และปวดอยู่นานประมาณ 5-12 วันนะครับ มันต่างกันตรงนี้งั้นอาการก็พอแยกได้ ถ้าการรักษาล่ะ ถ้าเกาต์ถ้าอักเสบเฉียบพลันปวดบวมแดงร้อนก็ให้ยาเหมือนกัน ทั้งเกาต์และเกาต์เทียมคือโคชิซีน NSAID หรือว่า non-steroidal anti-inflammatory drug หรือว่าแล้วถ้าเป็นมากก็ต้องให้สเตียรอยด์เข้าไปด้วยเพื่อลดการอักเสบแล้วแต่ความรุนแรงนะครับ แต่ถ้าระยะยาวเกาต์ต้องให้ยาลดยูริกด้วย หลังจากหายอักเสบแล้ว 3 อาทิตย์ไปแล้วนะครับ ให้คู่กับโคชิซีนไปสักพัก สุดท้ายก็เลยยาลดยูริกอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นเกาต์เทียมก็อย่างว่าให้ NSAID สเตียรอยด์หรือว่าโคชิซีนอะไรพวกนี้พอหายดีก็สามารถหยุดยาได้นะครับ การป้องกันล่ะ เกาต์ป้องกันด้วยโคชิซีน 0.6 บวกรับประทานบวกกับคุมอาหารด้วย หรือว่าคุมแอลกอฮอล์ด้วย แล้วก็ยาที่มีผลต่อระดับยูริกอะไรพวกนั้นนะครับ ถ้าเป็นเกาต์เทียมอาจจะป้องกันได้ด้วยโคชิซีนบวก NSAID non-steroidal anti-inflammatory drug นะครับ ต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์แล้วก็รักษาต้นเหตุด้วย เช่นถ้าเป็น hyperparathyroidism ก็ต้องรักษาด้วย ไทรอยด์ต่ำก็ต้องรักษาด้วย แมกนีเซียมต่ำ หรือว่าโรคเบาหวานอะไรพวกนี้ก็ต้องรักษาคุมให้ดีนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ